นะครับ โอ้ลูกทวงหลุดครับผมไปไกลหลาย พอสีน้ำได้ครับ ก็สีน้ำได้ตกให้หน้า ไปเป็น ห้าสิบเมตรครับเก็บร้อยเมตรครับ นี่แหละครับเด้อ ไปเป็นเก็บร้อยเมตรครับมันนี้ สิ่งหนึ่งจัดให้ครับน่าจะเป็นเสียงกลางครับผม ครับเต็งหนึ่งแก้ให้ครับผม เอ้าลูก เฮ็ดบ่เก่งครับแต่ว่าหันมีหมานครับ เต็งหนึ่งเฮา ยอมกู้หลายครับอ่ะ ทวงหลุดครับผมพี่ทวงหินผม ไปไกลครับอ่าเบิ่งไล่คอครับ โอ้ ไกลหลายครับ อ่ะ ในคลิปในพอกันไหมครับสวัสดีครับ